สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは reiko meow คราวนี้นะคะเรโกะจะพาทุกคนไปรู้จักกับจังหวัดโอคายาม่า บางคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน จังหวัดโอคายาม่านี่นะคะ อยู่ตรงกลางของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ จากโอซาก้าก็เดินทางง่ายๆด้วยชินคันเซ็นไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรโกะจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดโอคายาม่าด้วยกัน เป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืน แน่นๆเน้นๆ โอเค พร้อมหรือยัง Let's go เดี๋ยวขอแนะนำเพื่อนร่วมทริปก่อนนะคะ คราวนี้เรามากับหนุ่มญี่ปุ่นที่พูดไทยได้เก่งมากเลยมานี่มานี่
เตเดฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะมะม่วงนำดอกไม้นะครั
เคนจิคุ ง น้ำดอกไม้ด้วย よろしくお願いしますよろしく
บฝากนะฝากนะด้วยนะครับ Let's go
สายบุญอย่างเรานะคะ เอาฤกษ์เอาชัยเปิดทริปกันด้วยไปวัดและศาลเจ้าก่อนเลย ซึ่งที่นี่นะคะไปที่เดียวถือว่าเป็นวัดและศาลเจ้าเลยค่ะ เพราะว่าไซโจอินารินี้นะคะ บูชาทั้งเทพเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าในที่เดียวกันเลยค่ะ มีประวัติเก่าแก่ หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้วนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นศาลเจ้าอินาริที่สวยงาม top three ของญี่ปุ่นด้วยค่ะ กว้างมากเลยอ่ะ อันนี้คือให้ขึ้นบันไดนี่เหรอ เอ๊ะ
ใช่ขึ้นบันได
บันไดเยอะมาก
บันได Let's go.
เห็นเขาว่านะคะเมื่อเรียกรวมกันระหว่างวัดกับศาลเจ้านะคะ ก็จะเป็นไซโจอินาริซังเมียวเคียวจิค่ะ ยังไม่ทันเหนื่อยเลยถึงแล้ว นี่เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็คือประหลาดใจตรงที่ว่าปกติศาลเจ้าอินาริเนี่ยเขาจะเป็นสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม แต่ว่าที่นี่มีมังกรด้วย เออปกติศาลมังกรก็จะเป็นมังกร อินาริก็จะเป็นจิ้งจอกไป อยู่ที่เดียวกันได้ เออแปลกมากเลยค่ะที่นี่ และสิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษกว่าศาลเจ้าทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าทั่วไปเนี่ยเขาจะไปเพื่อขอให้เสริมดวงผูกดวง ขอให้พบกับสิ่งดีๆใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เราสามารถขอพรเพื่อตัดความสัมพันธ์หรือตัดสิ่งไม่ดีออกไปได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่อยากจะตัดกับอะไรไม่ดีไม่ดีนะคะ ก็ให้ใช้อันนี้นะคะ ค่าทำบุญ สามร้อย เยนนะ หยอดกล่องตรงนี้เลยนะคะ เขียนข้อมูลของตัวเองตรงนี้นะคะเขียน คำขอพร เมสเสจที่อยากจะบอกกับเทพเจ้านะคะ แล้วก็ชื่อแล้วก็อายุนะคะ จากนั้นหักเป็นสองท่อน แล้วก็ใส่ซองแล้วก็ ส่งไปให้ศาลเจ้าจัดการได้เลย ขอตัดขาดณบัดนี้ ตัดแล้ว เย่ ชนะ สาธุ ขอให้สมหวัง พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น step ค่ะ จุดที่หนึ่งเขียน สองไหว้ สามมีหินตรงนี้ให้รูปหินนี่ แล้วก็ไปวางตรงสี่ แล้วจากนั้นก็ไหว้ตรงนี้เบอร์ห้า แล้วก็ไปเบอร์หกตรงนู้น ลำดับสุดท้ายนะคะ ให้เดินลอด และนี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะ หกขั้นตอนการตัดสิ่งที่ไม่ดีที่เราอยากจะสละมันทิ้งออกไปนะคะ สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนี้ชีวิตเราจะดีขึ้น เย้ สวยอะสวยเขียนเลยว่าสวยตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าได้อันที่แบบไม่ดีนะ เราก็สามารถมาผูกแล้วก็มาทิ้งไว้ที่นี่ได้นะคะ ไม่ต้องให้เขาตามเรากลับไปได้นะคะ นี่ อย่างนี้นะ ไม่ต้องตามกลับมานะ เหลือไว้แต่สิ่งดีๆ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย เอาเลิกเอาชัยที่วัดกันศาลเจ้าเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นมุ่งหน้ากันต่อไปที่เมือง kurashiki ค่ะ อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่ดังมากๆของโอคายาม่าเลยนะคะ เราแวะไปกันที่ outlet กันก่อนเลย Mitsui Outlet Park Kurashiki เข้า outlet ทีไรแล้วมันตื่นเต้นตื่นเต้น ช้อปปิ้งมาแล้วค่ะ ได้ของเคนจิก็ได้ของด้วยไหมอวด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 นี่เขาได้เสื้อผ้า ได้ตั้งสี่ตัวสี่ตัวแบรนด์ญี่ปุ่นในราคาประมาณหมื่นเยนเท่านั้นเองอะ
อุ้ย มือเย็นสี่ใบเลยเหรอสุดยอด
ใช่เพราะว่ามันทำทำเรื่องภาษีได้ด้วย
หุย
เมนเจโมเดกิมัส
ดีจังเลยเจเดนสีสวยไหม
โอ้ สวย
รองเท้าเราก็อ่านเนี้ยใน
เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเขียนว่าห้าพันกว่า
ห้าพันกว่า
แต่ว่าที่เนี้ยซื้อได้สามพันห้าร้อยเยนเอง
คุ้มมากเลยนะคะ
ได้คุ้มมาก
ทั้งสี่ตัว คืนแรกนะคะเราเข้าพักกันที่โรงแรม Business Hotel แถว kurashiki นะคะ ใกล้ๆกับสถานีเลยค่ะ แล้วก็เดินไปได้นะคะ ไปยังย่านเมืองเก่า kurashiki ก็จะมีเป็นร้านอาหารในบ้านสไตล์โบราณนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาชิมา โอ้ ร้านดีมากอะทุกคน เมนูภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะ ไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีรูปภาพด้วยค่ะ ร้านญี่ปุ่นแท้เลย いただきますน่ากินมากว้าวอื
อื
ม
มอร่อยมาก
อิจิจิกุโนะเทมปุระอืมอืมอืมข้างในหวานหวานอะแต่ข้างนอกมันกรอบและเค็มอะอืม <laughs> แปลกดีซึ่งย่านเมืองเก่า kurashiki นี้นะคะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทดลองล่องเรือนะคะช้อปปิ้งของสไตล์ญี่ปุ่น หรือว่าทานของกินอร่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดังโกะขนมญี่ปุ่นซาลาเปา soft cream คาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ที่นี่นะคะ ใช้เวลาได้ทั้งวันเลยค่ะお願いします。渡しますか？
それいいですよ、もう。
ああ、はい。นั่งเรือกันใช่สวัสดีเคนจ
ฮัลโหล
ิ นั่งเรือกันค่ะ
จ้า Let's go
เนี่ยคอบุเนะค่าขึ้นเรือห้าร้อยเยนเองเนาะ
ห้าร้อยเยนเองถูกมาก
ไม่แพงอ๋อประมาณยี่สิบนาทีนะคะอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไอติมไอติมเดนิม
เอ๊ะ
รสชาติจะเดนิมหรือเปล่านะ
รสกางเกงยีนเหรอ
<laughs> ลองกินดู
จะบอกว่ามา Denim Street นะคะ ที่ kurashiki นะคะ เขาก็จะมีเป็นเมนูเฉพาะของที่นี่ค่ะ เป็นเมนูที่มี image มาจากเดนิมนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเลมอนเนดค่ะ แต่ว่าสีม่วงๆอย่างนี้มันเห็นเรานึกถึงอัญชันมะนาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ของบ้านเราก็จะเป็นอัญชันเนาะ รสชาติของเดนิม
เดนิมไหม
ต้องคนอีกอะ <laughs> ต้องคนอีก
<laughs>
มันหวานตรงข้างล่างอะ เอาอีกทีอีกที
โอเค take two
สดชื่นชนแก้ว
ลองแก้ว
ปิ้ว
นุ่มอร่อย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านของกินเล่นนะคะ มีอะไรบ้างคะ ไหนไหน
น่ารักอ่ะอันนี้เซียมซีอ่ะ
เซียมซีอ๋อ
เซียมซีด้วยแล้วก็ตังโมน่ารัก
อ๋อเห็นเขาบอกว่าเป็นดังโกะเสี่ยงทายใช่ไหม มันจะมีแบบว่าฉลากติดอยู่ตรงปลายด้วย ดูว่าดวงเราเป็นยังไงใช่ไหมโอ้โห มูมาถึงขนมเลยค่ะทุกคน
น่า รักเชียว
อาคาวาอิเป็นคิบิดังโกะที่ในเรื่องโมโมทาโร่เขาทานนะ คืออันนี้เลยนะคะ เป็นแบบ original เลย ของแท้แน่นอนมีใบประกันรับรองด้วยนะคะ นี่ว่าเป็นของแท้นะคะ โอ้โหเขามีอย่างนี้ด้วยเจ๋งอะโมโมซอฟโตลูกพีชนะคะ เอามาทำเป็น soft cream จากโอคายาม่าค่ะไอตาดากิมาอืม
อืม
อร่อยจัง
โรยจังหู้
ไปต่อกันที่เรื่องของยีนส์เลยนะคะ จังหวัดโอคายาม่าถือได้ว่าเป็นบ้านเกิดของยีนญี่ปุ่นเลยค่ะ และที่นี่เราสามารถทดลองทำกางเกงยีนของเราตัวเดียวในโลกได้ด้วย และพิเศษสุดเลยนะคะ ตอนที่เรามาถ่ายทำนี้นะคะ มีสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจนะคะ มาทำข่าวกันด้วยค่ะ มีทั้งหนังสือพิมพ์เว็บไซต์นะคะ ทีวีก็มีค่ะ โอ
ยีนเต็มไปหมดเลย
้ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเวิร์กช็อปทำกางเกงยีนของเราเองนะคะ ของผู้ชายมีทั้งหมด สี่ แบบเนาะของผู้หญิงก็มี สี่ แบบเช่นกันนะคะ ก็เลือกไปตามงบตามแบบที่เราชอบได้เลย มันมีทั้งแบบเป็นยีนแข็งธรรมดา ยีน one wash นะคะ แล้วก็ยีนที่มีผ้ายืดอยู่ข้างในด้วย ใส่แล้วมันจะยืดนะ แล้วของผู้หญิงจะมีกระโปรงด้วยค่ะขณะที่เรามาถ่าย YouTube อยู่นี่นะคะ เราก็ถูกถ่ายอยู่นะคะเต้นกล้องเพียบเลยอ่ะ <laughs> มี
เขาคนอยู่ในนั้นด้วย
มีนักข่าวจากโอคายาม่านะคะ เขามาทำข่าวด้วยค่ะ ว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเยี่ยมเยือนบ้านเขานะ แล้วมาทำเวิร์กช็อปเดนิมด้วยนะคะ เย่ตัวแทนประเทศไทย <laughs> สรุปของเรานะต้องเลือก หก ชิ้นเป็นอันเล็กใช่ไหมก็เลือกเป็นอันกลมๆที่มีโลโก้ Betty Smith เนาะแล้วก็เป็นลายดอกไม้อันนี้แทนซากุระนะคะ แล้วก็กระดุมใหญ่ขอเลือกเป็นลายฟูจิซังกับคลื่นนะคะ ดูเป็นญี่ปุ่นมากเลย เราจะต่อกางเกงยีนนะคะ จะเอาหมุดที่เราเลือกเนี่ยมาใส่ค่ะ ทั้งหมด หก อันด้วยกันซาโตะ
โอเค let's go
โอเค
อุ๊
โอเคปึ๊บ เอาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ฮึบ <laughs> ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิพี่แล้วก็
สวยงาม
อันแรกทีนี้ใช่ไหมทำได้แล้
หนูทำได้
ว อ่ะอีกห้าตัว
ค่ะ
ไปเรื่อย
เย้สวยงามยีนตัวเดียวในโลกของเคนจิและเรโกะเหมียวซัง
ๆเย
เย้
้
ออกทีวีด้วยออกเว็บด้วยมีหนังสือพิมพ์ด้วยจะจัง ความภูมิใจตัวแทนหมู่บ้าน โอคายาม่านี่ค่ะมีผลไม้ขึ้นชื่อหลายอย่างเลยแล้วแต่ฤดูกาลนะคะคราวนี้เราได้ไปทดลองเก็บองุ่นสดๆจากต้นนะคะแล้วได้ชิมแบบสดๆด้วยอร่อยสุดๆเลย รอด้วยมัดเต <laughs> เอ้ยอย่ากินคนเดียวหมดสิ นี่สวนองุ่นค่ะ ที่นี่นะคะเราก็สามารถมาชิมองุ่นได้หลายแบบเลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นเซตสำหรับให้ลองชิมเนาะรวมไว้ทั้งหมด
ใช่
ห้าชนิดด้วยกันนะ ห้าพัน เนาะ
กินไปเยอะแล้ว
<laughs> นะคะส่วนใหญ่พวกนี้ก็เป็นผลไม้หน้าร้อนเนาะแค่ถึงประมาณเดือนแปดใช่ไหมคะก็คือลองชิมก่อนค่าเข้าเนี่ยประมาณเก้าร้อยเยนจากนั้นนะคะพอเราลองชิมเซตเมื่อสักครู่นะคะเราก็ชอบอันไหนเราก็จะบอกเขาว่าแบบเออเราจะขอเก็บอันนี้กลับบ้านนะเราก็สามารถไปตัดแล้วก็เอากลับได้เลยราคาก็คือจะตามน้ำหนักของเขานะคะ
อืม โอ
こちらがピオーネとシャ、まあ、シャインマスカットのハウスになります。
้
อุ้ยเพียบเลยเยอะมากโอ้ ใหญ่มาก โอเคพร้อมแล้วค่ะ
โอเคป่ะ
เดี๋ยวจะไปเก็บเออมะม่วงไม่ใช่มะม่วง
ไม่ใช่มะม่วงนี้ <laughs> โอเค
มะม่วง เก็บองุ่ น ชายมัสคัดที่คนไทยชอบทานมากเลยนะคะจะมาเก็บจากต้นจริงแล้วเย่เพียบเลย
นี่ อู้เยอะมากเลย
เยอะมากเลยอะแต่อันที่ห่อนี่เราแตะต้องไม่ได้นะเพราะว่าเขากำลังแบบเลี้ยงน้องอยู่นะคะเอออันอันอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
เฮ้ย อันนี้เหรออันนี้เหรออันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ ใหญ่พอมะเอ้ยไม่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 
ไม่ไม่พังไม่พังอันนี้อันนี้ก็สวยนะแต่ว่ามีใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้อีก
อ๋องั้นอันนี้ล่ะ
โอ้ยอันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่แล้วนะใหญ่แล้วนะ
อันนี้ใหญ่มาก
เทียบกันหน้าก่อน
ดูสิ ใหญ่กว่าหน้าพี่ได้กว่าอีกด้วยอ่ะอู้
โอ้วิธีการตัดที่ถูกต้องนะคะก็ต้องใช้มือมือหนึ่ง
ใช่ อ่าฮะ
ประคองอย่างนี้
ครับผมแล้วก็ตัด
แล้วก็ตัดอย่างนี้
อือ two three ปึ๊บนี่หน้าใหญ่เวอร์จุ๊บ
one two three อ้ายได้ชิมาสตา ใหญ่มาก เป็นของฉันเถอะ
จุ๊บ
เลือกเก็บผลไม้ที่ชอบมาแล้วก็ให้เขามาชั่งน้ำหนักแล้วก็คิดตังค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอากลับบ้านได้เลย แล้วก็นอกจากผลไม้ที่เราเก็บมาแล้วนะ ก็ยังมีอย่างอื่นให้ได้ซื้อด้วยเพียบเลยค่ะวันนี้ถ้าอยู่ญี่ปุ่นคงได้แบบซื้อกลับไปเยอะมากอะ่ะ เพราะว่ากินได้เรื่อยๆ อร่อยไม่อ้วนด้วย คืนที่สองนะคะที่พักอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ อยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าเหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นค่ะ สวยงามเหมือนประเทศกรีซเลย แถมยังมีคนไทยทำงานเป็นพนักงานอยู่ด้วย นี่เลยสวัสดีค่ะคุณวิทยวัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นคนไทยอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
มาอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีแล้วครับกำลังจะเข้า
เจ็ดปี
โอ
แปดปีแล้ว
โอ้
้
สุดยอด
แล้วโรงแรมลิมานี่เนี่ยค่ะมีอะไรเด่นบ้างคะอืม
อืม
ห้องพักทุกห้องเนี่ยจะมองเห็นทะเล
โอ
โอ้ชั้นวิวมา
้
ใช่ ocean view ครับ
เลย
แล้วก็ทะเลเซตตัวในไกลตรงเนี้ยนะครับจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไอ้ทะเลพี่น้องกับที่กรีซ
ค่ะ โอ
โอ
ก็คืออาเกียน้ ทะเลอาเกียนนะครับ
้
อ่ามีลักษณะที่คล้ายกันนั่นเอง
ใช่ก็เลยโรงแรมนี้ก็เลยถูกดีไซน์ให้มีลักษณะคล้ายๆกับที่กรีซเหมือนอยู่ซันโตริ
อ่า
อืม
นีเป็นสีขาวสีฟ้าอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห เจ๋งอะเที่ยวญี่ปุ่นแต่ได้บรรยากาศเหมือนเที่ยวทางกรีซได้ด้วยเนาะขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่
กาวัตเตกุดาไซ
ありがとうございます。
ะสู้ๆค่ะ
สู้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ๆเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้สมกับบรรยากาศริมทะเลทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเรือยอชต์กัน ล่องทะเลเซโต ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
海賊王に俺はなる。
ว้าย ล่องเรือแล้วนะคะ ไม่ไปไหนไกลแล้วค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีวิวหลักล้านมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็นั่งทานข้าวกันที่โรงแรมต่อนี่แหละค่ะ สมกับเป็นรีสอร์ทเลยมีครบทุกอย่างเลย และนี่คือห้องนอนของเราในคืนนี้นะคะโหเหมาะจะมาเที่ยวแบบเป็นครอบครัวหรือว่ามาเดทกันเนาะ ถ้าใครกำลังหาที่พักแนวแนวทะเลทะเลแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ มีสระด้วย เช้าวันที่สามแล้วค่ะ ออกเดินทางที่แรกกันนะคะ เราไปกันที่สวนโอลิฟค่ะ ซึ่งที่โอคายาม่านี่นะคะ ก็ปลูกโอลิฟกันมานานแล้วนะคะ และที่นี่นะคะ นอกจากจะขายของที่เกี่ยวข้องกับโอลิฟแล้ว ยังเป็นจุดชมวิว ถ่ายรูปก็ได้ชมวิวเมืองสวยๆก็ได้เพราะว่าอยู่บนที่สูงค่ะ ที่นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่อง olive ด้วยค่ะ จะมีสวน olive นะคะ Ushimado ค่ะ ก็คือจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ olive นั่นเองนะคะ มีปลูกด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่นะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สองอะค่ะ ช่วงสงครามโลกนะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองก็คือ ไม่ปกติใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็ต้องการ olive oil จำนวนมากเพื่อไว้ใช้ทำอาหารด้วย skincare ด้วย แล้วก็รักษาโรคได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันสารพัดประโยชน์ ก็เลยก่อตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ olive ให้ได้ช้อปปิ้งเพียบเลย มาดูของดีจังหวัดโอกายาม่ากันอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่นี่นะคะมีร้านที่ขายขนมดากาชิใหญ่และเยอะที่สุดในญี่ปุ่นมากถึง ห้าพัน ชนิดเลยค่ะ แต่ว่าหลายคนน่าจะยังสงสัยนะว่าดากาชิคืออะไร คุ้นเคยแน่นอนเพราะว่าเมืองไทยก็มีคล้ายๆกัน ไปดูกันเลย โอ้มันเยอะมาก เยอะมาก เยอะจนแบบเป็นโกดังเลยอะอารมณ์เหมือนแบบมาเดินแมคโครมาเดินอีเกียอะไรอย่างงี้เลยอะแต่ข้างนอกเป็นขนมเลยอะคือแบบเป็นสวรรค์ของเด็กๆ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเตรียมตังค์มาให้พร้อมนะคะ คือเท่าที่ดูนะคะคำว่าดากาชิเนี่ยไม่ได้จำกัดความอยู่แค่ขนมเด็ก หรือว่าขนมเรโทรขนมโบราณเหมือนที่เข้าใจกันเนาะแต่พอมาได้ดูเนี่ยคือมันหลากหลายมากเลย มีทั้งขนมของเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ของเก่าของใหม่ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้มีความสุขก็คือดากาชินั่นเอง มื้อกลางวันไปทานข้าวหน้าปลาไหลเจ้าดังกันค่ะ ร้านนี้พิเศษตรงที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะทานการปรุงรสแบบคันโต หรือแบบคันไซ ซึ่งร้านนี้นะคะ เหตุผลที่ทำให้ปลาไหลเขาอร่อยมากก็คือเขาเลือกใช้ปลาไหลที่โตแบบโตเต็มที่เลย คือร้านทั่วไปเนี่ยจะใช้ปลาไหลอายุประมาณหนึ่งปีเท่านั้น แต่เนี่ยเลือกเป็นปลาไหลที่สองปีค่ะ เนื้อจะแน่นค่ะ แล้วก็จะมีไขมันเต็มที่เลย ว้าว ใจตาดากิมัส โหเนื้อนิ่มมากเลยอะคือแบบใช้ตะเกียบทิ่มลงไปนะ คือแบบเนื้อก็ขาดในทันทีเลยค่ะ ว้าว อืม คือซอสมันฉ่ำเข้าเนื้อมากเลย เข้ากันได้ดีกับข้าวเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบจะกรอบๆเกรียมๆนิดๆอะตรงส่วนด้านที่แบบย่างอะจะแบบเกรียมนิดๆมีความกรอบ อร่อยมากเลย อืม จะไม่ใช่แบบนิ่มๆเละๆนะคะ ไหนลองชิมไข่กันต่อ อู้ อืม ชุ่มฉ่ำ อร่อย อูมามิ
แล้วลายเซ็นพี่เราก็น่ารักมากเลยอ่ะ
เมียว
นี่เมียว
เมียว
นี่ก็กุมังโก
<laughs> จริงด้วยเหมือนเลย
น่ากินไหม
อิ่มแล้วก็ต้องเดินย่อยนะคะ เราไปกันต่อที่โอคายาม่า Forest Park ค่ะ ที่นี่ทำเป็น theme park สไตล์เยอรมันนะคะ มีดอกไม้ให้ดูกิจกรรมให้ทำมากมาย เด็กๆก็เล่นกับสัตว์ได้แล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะมากเลย โอคายาม่า Forest Park นะคะ โดยซึโนะโมริ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็น theme park แบบเยอรมันก็เพราะว่าเมืองนี้ค่ะ เป็นเมืองพี่เมืองน้องกับเมืองที่ประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะ เมื่อจะทำสวนอะไรขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเกี่ยวกับธรรมชาติ ก็เลยดึงความเป็นเมืองเพื่อนนี้มาใช้นั่นเอง นอกจากจะได้ดูบ้านเมืองสไตล์เยอรมันนะคะ มีอาหารให้ทาน มีกิจกรรมให้เล่นนะคะช้อปปิ้ง แล้วก็ซื้อกลับบ้านได้ด้วยใช่ไหม นี่ที่นี่เขาสามารถให้เราเล่นกับสัตว์น้อยน่ารักได้ด้วยนะคะ เออเออใจเย็น โอ้ใจเย็น ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็นลูกใจเย็น โอ้เหลือเหลือไว้นิดนึงก่อน ให้ตัวอื่นบ้าง ได้กินแล้ว เย้น่ารัก เป็นไงล่ะ โอคายาม่าน่าเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอดูกันต่อในตอนหน้าค่ะ ยังไงก็ขอฝากโซเชียลทุกช่องทางด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ มาตะเนะ